เราคิดว่าโอเคถ้าเกิดครั้งต่อไปเราจะทำยังไงกับมันจัดการยังไงกับมัน
ก็อย่างรอบนี้หนูกลับมา
อืม
หนูพูดกับตัวเองเลยนะคะ มีคนพี่ทีมงานหลายคนถามว่าป๊อปปี้กลัวใคร
เออ
อืม
กลัวใคร
ตอนจับสายได้เขาจะมีการคุยกันว่าเขาไม่อยากเจอใคร
ใช่ค่ะ กลัวใคร
<chuckles> เคยสัมภาษณ์ศิลปินยุ้งข้าวนะ
ใช่ ใช่ค่ะพี่
อืมอืมอืม
ถามว่ากลัวใครหนูไม่ได้กลัวใครเลย
เออ
ไม่ใช่ว่าพูดอย่างนี้คือเก่งนะ
อา
ไม่ใช่ว่า
ไม่
ไม่ใช่นะ
ไม่เราเก่ง
เข้าใจ
เราต้องมาทำความเข้าใจกันคำว่า
อา กลัวตัวเอง <chuckles>
อืม กลัวตัวเองค่ะเพราะบางทีตัวเราเองนี่แหละบางทีเหมือนใจเราบางทีเรายังไม่ได้ชนะตัวเราเองมากเท่าไหร่เลย
อืม ค่ะ อืม
แล้วพอเราซ้อม มากเราซ้อมเยอะก็จริงแต่ พอณเวลา ขึ้นปุ๊บ
แข่งขัน
ใจเราอะบางทีเหมือนมันเห็นอะไรเยอะอย่างเงี้ยค่ะถ้าเราไปวอกแวกมากมันก็จะลอยไปเลยใจลอย
เออๆๆ
<chuckles> ปลิวไปเลยอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้อง
ค่ะ
มาคุยกับตัวเองก่อนว่าโอเคถ้าสมมุตินะรอบแรกเราไม่ถ้าเรารอบแรกเราซ้ำแผลเก่า
อืม
อืม
เราก็คง เราห้ามเจ็บ
เจ็บที่เดิมอืม
แบบเดิมนะคือเหมือนอย่าคือเหมือนเศร้าได้
อืม
แต่อย่าเศร้าเยอะ
อืม
อืม
ค่ะเพราะว่ารอบที่แล้วคือหนู เหมือนหนูไม่ได้ออกจากบ้าน คือไม่ได้ออกจากบ้านในที่นี้คือไม่ได้แบบไม่ใช่แบบเป็นคนแบบไม่ได้ไปเจอเพื่อนไม่ได้แบบ
ไม่ใช่แบบเก็บขังตัวอยู่ในห้องไม่ใช่
ไปคุยกับเพื่อนคือเก็บ ก็อารมณ์แบบนั้นค่ะอยู่ในบ้านแบบ คือเหมือนยังไงคะก็ไปใช้ชีวิตทำปกติแต่คือเราจะไปนิ่งเลยค่ะเดือนหนึ่งเต็มๆที่เราแบบ
อืม เรารู้สึกแย่จมกับมัน
เหมือน ใช่ค่ะ เหมือนคุณแม่เราคุณพ่อเราเขาก็รู้สึกเหมือนกันกลับบ้านไปพี่เชื่อไหมคะว่า ต่างคนต่างแยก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 
เหมือนคนละมุมห้อง
ใช่ค่ะแล้วเหมือนเราพูดเราไม่พูดอะไรกันเลย
อืม
แล้วจนวันหนึ่งพอครบเดือนหนึ่งเดือนกว่า พอเราได้มีโอกาสแบบไปต่างจังหวัดเนี่ยพี่ไปทำบุญ เราพอหนูขับรถอย่างเงี้ยค่ะหนูขับรถเองแล้วหนูรู้สึกว่าหนูได้ออกมาจาก
ห้อง ที่แคบๆของเรา
ใช่ค่ะหนูอยู่ดีๆหนูก็พูดกับแม่ว่าแม่การที่เรา ไปไหนแบบออกมาขับรถเล่นไปไหนสักที่หนึ่งถ้ามันไม่มีจุดหมายมันเป็นแบบว่าเหมือนมันเห็นอะไรที่แบบไม่เคยเห็นเงี้ยมันก็ดีเหมือนกันนะแม่แม่เขาก็เลยเหมือนเข้าใจความรู้สึกเราว่าตอนนั้นเ
เราจมกับมันขนาดไหน
ราจมมากเกินไปค่ะถ้าเรา
มันเหมือนภาวะจิตตกแต่ยัง
อืม
อืม
ไม่ได้ขั้นถึงขั้นซึมเศร้า
อา
อืม
ใช่ค่ะ
แต่จริงๆมันจะเป็นจุดเริ่มต้นนะถ้าเราไม่รีบเอาตัวเองออกมา
ใช่ค่ะดีว่าตอนนั้นคือ เรามีงานบุญ <chuckles> แล้ว
เออๆ
อืม
ก็ดึงมาเลยออกมาเลยค่ะ
ๆอืม
อืม
ใช่
แล้วพอครั้งเนี้ย
อืม
พอมันพลาดไปตั้งแต่รอบแรก เราเจอไหมว่า จากคอมเมนต์ต่างๆเนี่ย
เจอ
อืม
รู้
อยู่นะ
ว่าเพราะอะไร
เจอค่ะ
ค่ะ
ก็คือทุกวันเนี้ยคือเวลาเราทำงานอย่างเงี้ยเราก็จะไปอ่าน feedback
เออ
อืม
คือเรามีปัญหาอันเนี้ยแหละเกิดขึ้นแล้ว แต่ว่าแค่เราต้องหาทางแก้ไขว่า บางทีการร้องเพลงหน้างาน
อืม
บางทีสิ่งที่เราต้องทำคือเราต้อง เหมือน ส่งไปให้คนดูแล้วเราบางทีเราส่งเยอะมากจน
ส่ง
เหมือนเราก็ไม่ได้คุมแบบการร้องเรามันจะไม่ได้100%ขนาดนั้นนะคะ
อืมอือๆๆๆ
มันทำให้เสียงหรือเทคนิคการร้องหรือความเคยชินที่มัน
เราทำมาตลอดมันไม่ได้มาตรฐาน
ใช่ค่ะ มันก็จะแบบ เหมือนเราแบบร้องเชียร์คนอย่างเดียวอย่างเงี้ยแล้วแบบบางทีเรามาร้องหน้างานหน้าสตู
อืม อืม
ร้องอัดวิดีโอ record จริงๆอย่างเงี้ยบางทีเรามีความเคยชินตรงนั้นมาเกี่ยวข้อง เราอาจจะไม่ใช่คนที่มีประสบการณ์เยอะในการที่แบบว่า เราไม่ได้ไปลงคอร์สร้องเพลงเหมือนคนอื่นเขาแบบที่เขาแบบไปเวิร์กช็อปอะไรอย่างเงี้ยแต่คือ
อืม
อือๆๆๆ
ทางค่ายมีนะคะมีให้เวิร์กช็อปแล้วก็มีอาจารย์
อืม
ให้ปรึกษาว่าแบบตอนนี้คือหนูมีปัญหาอย่างงี้ค่ะอาจารย์เอกก็มา
อืม
มีทางแก้ไขยังไ
ช่วย
อื
ใช่ค่ะ
งอา
ม
มาช่วยแล้วก็ สิ่งที่สำคัญคือเราก็ต้องกลับมาดูแลตัวเอง ใช่บางทีถามว่าข้อติ มันไม่ใช่แบบว่าเขาติเพราะว่าเขาเกลียดเรา
อืม
เขาติเพื่อให้เราไปปรับปรุงตัวเพื่อจะทำผลงานให้ดี
อืม
ค่ะ
ให้ดียิ่งขึ้น ถามว่าหนูมีคนถามมีเพื่อนหนูถามมาว่าแบบอย่าเครียดนะ
อืม
เหมือนเขากลัวค่ะเขาเหมือนเขารู้ว่าเราเป็นคนคิดมาก
อืม เขารู้ว่าเราเป็นคนที่คาดหวังและตั้งใจกับการทำงานมากกลัวจะเป็นแบบครั้งที่แล้ว
เป็นคนจริงจัง
จริงจัง
ใช่เป็นคนจริงจังมากแล้วแบบบางทีเหมือนถ้าเรามาอ่านคอมเมนต์แบบที่อาจจะไม่ได้คอมเมนต์ที่แบบว่าโอ๊ยเพราะมากอาจจะไม่ใช่อย่างนั้น
อืม อืม
เขาจะพูดเรื่องจริงแบบว่าทำไมเสียงเป็นอย่างนี้ล่ะลูกทำไมมันไม่เหมือนเดิมทำ
อือๆ
ไมเสียงหนูไม่นิ่งเงี้ย
อืม
อือๆๆ
เพื่อนก็จะเตือนไว้เลยว่า อย่าคิดมากนะ
อย่านะเว้ย
อืม
อย่านะอย่าไปคิดมากนะอย่างเงี้ยเราก็บอกโอ้ขอบคุณมากที่แบบคิดถึงกันอย่างเงี้ยแต่ว่ามันดีขึ้นกว่าแต่ก่อนเยอะเลยเพราะว่าเหมือนเราเริ่มเปิดใจมากขึ้นแล้วเรา
เออ อาๆ
ค่ะ
เริ่มเหมือนมองอะไรที่เป็นมุมกว้างๆเพื่อเราจะได้มา
อืม
พัฒนาผลงานเรา
อืม
เพื่อแฟนเพลงของเราทุกคน
อืม ก็คือมันก็จะเป็นอีกมุมมองหนึ่งนะครับคือหลายๆคนเขาอาจจะมองว่าการที่นักร้องด้วยกันเนี่ยมาประกวดเนี่ยมันไม่มีความเครียดหรอก
ค่ะใช่
เพราะว่าทุกคนคือนักร้องอาชีพอยู่แล้วอะแต่ในความเป็นจริงคือทุกคนก็อยากที่จะทำงานทำผลงานออกมาให้ดีๆให้กับแฟนๆอะได้เห็นในสิ่งที่ดีๆสนุกสนานกัน
<chuckles> ใช่พี่กอ ค่ะ
แล้วตัวเราเราก็จะอย่างน้องเนี่ยก็ยังต้องรับมือกับความผิดหวังที่ตัวเองกดตัวเองเอาไว้
<chuckles> ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นนะฮะยังไงก็แล้วแต่คือหลายๆคนน่ะก็ต้องช่วยให้กำลังใจ ช่วยอย่างน้อยอะพูดในสิ่งที่ดีๆให้เราฟังบ้าง
ได้หมดเลยค่ะหนูคือเราก็อยากรับรู้เหมือน
เออ
อืม
ความรู้สึกที่แบบว่าแฟนเพลงเขาเป็นยังไงบ้างคือ
อืม
คือเขาเหมือนคุณครูที่ตรวจการบ้านเราอย่างเงี้ย
<chuckles> เออ
อือๆๆๆ
ค่ะถ้ามันผิดตรงไหนเรานักเรียนก็เอากลับมาแก้ใหม่
อืม
เพราะนี่ถ้าขาประจำที่เขาฟังป๊อปปี้จริงๆเขา
ใช่
อืม
ก็จะมารู้เลยว่าเอ๊ะทำไมวันนี้เสียงเป็นอย่างนี้เห็น
ใช
อืม
่เป็นหวัดหรือเปล่า
ไหม นี่คือแฟนพันธุ์แท้
อืม
ใช
เออแฟนพันธุ์แท้แต่จริงๆเท่าที่คุยกับน้องมาเนี่ยเรารู้สึกว่า
่ใช่ค่ะ
ไม่รู้คุณผู้ชมรู้สึกเหมือนกันไหมเขาจะเป็นคนที่มีคำตอบกับทุกเรื่องนะ
อืม
เขาจะมีว่าทำไมเขาเป็นแบบนี้อ่ะเขาจะมีคำตอบกับทุกเรื่องแหละแต่ว่าอาจจะมีมุมเล็กๆสำหรับตัวเองไว้คิดเยอะๆหน่อยแต่ทุกอย่างมีคำตอบ
อืม อืม
ปีนี้จะมีอะไรพิเศษแบบว้าวให้เราได้ติดตามกันบ้างหรือเปล่าคะสำหรับป๊อปปี้
ป๊อปปี้ร้องแรป
อุ๊ย
<laughs> โยสุวัส
<chuckles>
เมน
อ้าวเห็นเวิร์กพอยต์เขามี rap battle อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เออ
เออ
ไม่แน่นะพี่กอ
จะมีโปรเจกต์อะไรพิเศษพิเศษมาไหมคะปีนี้
อืม
ก็ต้องรอติดตามดูนะคะติดตามได้เลยค่ะหนูก็ รอลุ้นบางทีอาจจะได้แบบว่าเพลงเร็วเพลงใหม่อย่างงี้
เออ
อืม
แล้วเดี๋ยวนี้เป็นสาวชาวสวนเหรอเห็นคุณโพสต์ผลไม้ตลอดเวลา
เออ ล่าสุดลูกอะไรอะ
เออคุณเป็นสาวแบบ
มะยงชิดหรือ
มายงชิดค่ะ
มะ เออ
แล้วคุณก็แคปชั่นเก่งตลอดเลยยั่วยวนให้ชวนซื้อ
มายงชิด ลูก ลูกเท่าไข่เบอร์ทูน <chuckles>
อันนั้น อันนั้นของที่บ้านหรือ
อันนี้คือของคุณแม่บุญธรรมค่ะ
เอ
ที่อยู่ทางพิชัย
อคนนั้นเป็นคุณแม่บุญธรรมเราก็ส่องอยู่นะว่าเอ๊ะคุณแม่จริงๆหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยคุณแม่บุญธรรม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ คุณแม่ คุณแม่ค่ะ ใช่
ทำสวนผลไม้
ใช่ค่ะคือส่วนนั้นก็คือเป็นของพระอาจารย์ที่อยู่วัดท้ายน้ำค่ะ
ค่ะ
ทางที่อยู่พิชัยก็คือที่เรามาลงออนไลน์ก็คือ
ค่ะ
อืม
เหมือนเราอยากหารายได้เข้าวัดอย่างเงี้ยค่ะ
อื
อือๆๆๆ
มีคุณยายท่านหนึ่งท่านบริจาค
ม
ที่ให้วัดค่ะแล้วก็เป็นพอดีที่นั้นเป็นสวนมะยงชิดอะค่ะ
อืม ครับ
ค่ะ
ก็ให้วัดได้ไปแบบว่ากระจายสินค้าอย่างเงี้ยเพื่อเอารายได้ทั้งหมดมาเหมือนดูแลวัดก็คือดูแลเรื่อง
อืม
อืม
ค่าน้ำค่าไฟอย่างเงี้ยค่ะพี่
โหดีมาก
อืม
ใช่
เลยอ่ะอืม
เป็นเหมือนทางช่วยทางการช่วยอีกทางหนึ่งอะค่ะ
ทาง
อือๆๆๆๆ
เวลาบางทีเรา
บอกบุญเนาะบอกบุญ
ใช่ค่ะ บางทีเราซื้อของอย่างเงี้ยบางทีเราก็ซื้อได้กินอิ่มอย่างเงี้ยแต่อันนี้คือซื้อกิน
อืม
รายได้ก็ไปต่ออีก
อิ่มแล้วเราได้บุญอีกใช่ใช่ค่ะ
อืมๆๆเนี่ยกำลังเข้าหาดูอยู่เนี่ยว่าราคา
อ๋อโอเค นี่เป็นที่มาที่ไปเรายังว่าอุ้ยเดี๋ยววันนี้จะถามป๊อปปี้ป๊อปปี้มาขายผลไม
อ้อ
ลูกให้ญ่เท่าโหนกแก้มหนูเลย <chuckles> หนูยืมข้างนี้
<laughs>
ติดต่อยังไง
<chuckles> ค่ะก็
ขายยังไงบ้างราคายังไงบ้างเพราะนี่เข้าไป
ค่ะ
คนสนใจเยอะนะ
ดู เข้าไปดูภาพนี่คือแบบเยอะมากนะ
และนางแบบก็ดีด้วย
อืม
อืม
<chuckles> แคปชั่นก็ดีด้วย
<chuckles> เดี๋ยวต้องมีรูปอีกล็อตหนึ่งค่ะ
อีก
อืม
นี่มีอีกล็อตหนึ่ง
อ่า
อืม
ด้วยจ้า
อันนั้นคือหนูปีนหนูตอนเช้าก็คือใส่ตอนเช้าคือใส่ผ้าถุงไปทำบุญ
<laughs> เออ
อืม
ตอนบ่ายปุ๊บถอด
<chuckles>
<chuckles>
เพราะว่า <laughs> เออเลิศตรง
ผ้าถุงใส่กางเกงแล้วปีนต้นไม้เก็บมะยงชิดใช่ค่ะ
อืม
นี้แหละ
ใช่ค่ะ
คือขายยังไงติดต่อยังไงถ้าเกิดพี่จะ
เออ
ค่ะ
ซื้อ
ก็คือติดต่อไปทางแม่ปิยพรปานดอนไพได้เลยค่ะก็จะเป็น
อืม
จะมีทั้งแบบ1โลแล้วก็แบบว่าแบบเป็นกล่องใหญ่5โลอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
อืม
กล่องใหญ่ก็เหมาะสำหรับเวลาเราไปสวัสดีปีใหม่
อืม
ผู้ใหญ่แล้วก็มอบให้คนที่เรารักอย่างเงี้ย
อืม คือแพ็กเกจเมื่อกี้เข้าไปดูแพ็กเกจกล่องดีมาก
ดีมากค่ะ
อืม
อืม
ก็คือยังมีแบบว่าอันนี้ก็คือส่งออกไปต่างประเทศด้วยค่ะ
ครับ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
เนี่ยนะครับทุกวันเราสรรหาของคุณภาพดีให้ลูกค้าที่มีความชื่นชอบมะยงชิด <chuckles>
นี่สุดยอดพี่กอ
พันธุ์ทูนเกล้าของแท้เนื้อกรอบหวาน
<laughs> อ่านกันสดๆจ้ะ <chuckles>
จริงค่ะพี่กอถ้าแบบถ้าวันไหนที่บางทีเรา
อืม
บางทีมะยงชิดพี่เราจะไปบังคับเขาไม่ได้นะ
อืม
ว่าแบบวันนี้คุณต้องสวยนะวันนี้คุณต้องแบบลูกใหญ่บางทีเรา
อืม
ถ้าแม่ยะเวลาแม่ส่งของเนี่ยค่ะแม่จะดูเลยว่าของวันเนี้ยสวยไหม
อ
อืม
ถ้าไม่สวยเราไม่ส่ง
ืม อืมๆๆ
มันต้องสวยจริงๆถึงเราจะส่ง
ค่ะ
แล้วพันธุ์นี้มันต่างกับพันธุ์อื่นๆยังไง
เพื่อ อันนี้คือลูกใหญ่ค่ะลูกใหญ่ หวานแล้วก็มันมีความสดชื่นอ่ะหนูไปกินอยู่ในสวนนะพี่หนูรู้เลยรู้สึกเลยว่าแบบความอร่อยมันคืออันเนี้ย
เหรอ
เพราะว่ามันกรอบด้วย
อืม
หวานกรอบแบบพี่
เธอเคยกินไหมฉันไม่เคยกินมะยงชิดอะ
เคยกินมะยงชิดแต่ยังไม่เคยกินพันธุ์นี้
ฉันไม่เคยกิน ฉันไม่เคยกิน
ต้องลอง
มันจะมีความ
เลยอะ
นะคะ
หวานแล้วก็อมเปรี้ยวๆหน่อยอืม
ใช่ค่ะ
อืม
แต่คือไม่ได้เปรี้ยวแบบปี๊ดอย่างเงี้ย
ไม่ได้เปรี้ยวแบบเปรี้ยว
เออๆๆๆ
คือ
โดดอะ
ถ้าเปรี้ยวโดดจะเป็นพันธุ์กาอะไรนะกา
อาสักพันหนึ่งที่เราไม่ได้ขายอะ
ใช่ค่ะก็คือ
อา
<laughs>
เกี่ยวกับอะไรเนี่ยที่เหมือนมันไม่อร่อยจนกามันไม่เอา <chuckles> ใช่อันนั้นก็คือ
อื ม
อืม
เปรี้ยวลูกจะเล็ก
อืม
อา
แต่อันนี้คือ
ค่ะ
พันธุ์ใหญ่ค่ะมะยงชิดแล้วก็มีอีกพันธุ์หนึ่งก็คือ
เนาะ
โอ้โฮ
ใช่ค่ะ
นี่เป็นฤดูกาลเขาด้วยใช่ไหมช่วงนี้เนาะ
ใช่ค่ะแล้วก็มีอีกพันธุ์หนึ่งพันธุ์ สุวรรณอะไรนะจะเป็นลูกเรียวๆหวาน
อืม
ค่ะ
มากหวานอันนั้นหวานแบบใครที่ชอบกินหวานแล้วไม่กลัวค่าน้ำตาลอ่ะ
อืม คือหวานแบบใครเป็นเบาหวานห้ามกินอะ
อา <chuckles> หนูกินแล้วหนูตกใจเลยเอ้ยมันมีมะยงชิดพันธุ์นี้ด้วยเหรอ
อืม อืม
หวานมาก
คือตอนเนี้ยใครมีตอนเนี้ยเรายังส่งออกได้ไม่เต็มที่เรายังอะไรได้ไม่เต็มที่ใครมีโอกาสรีบๆกินก่อนนะครับเดี๋ยวถ้า
เนาะ
ใช่ค่ะ
เกิด ชาวต่างชาติสามารถเข้ามาได้พี่จีนเข้ามาได้อะไร
อ๋อ
เข้ามาได้เราจะ
ไปเลยทางโน้นน่ะ
อาพวกเนี้ยของพวกเนี้ยมันจะขายให้พวกเขาเพราะฉะนั้น
ใช่
ติดต่อได้ที่ไหนบ้าง
ติดต่อได้ที่ Facebook เลยนะคะ
อืม
คุณปิยพรปานดอนไพค่ะ
อืม
หรือไปหาที่น้องก็ได้ป๊อปปี้ก็ได้
ที่ Facebook ของป๊อปปี้ก็ได้แต่ป๊อปปี้ก็จะ
อืม
แท็กไว้อยู่แล้ว
แท็กชื่อแม่ไว้
อืม
ตลอด
ส่งทุกวัน
ส่งทุกวันค่ะ
อืม
วันไหนของสวยก็รับรองได้หนูรับรองด้วยตัวเองเลยพี่
อืมพรีเซนเตอร์
อืม
<chuckles> หนูเวลาหนูไปอย่างเงี้ยอย่างล่าสุดตอนนั้นหนูขายมะม่วงใช่ไหมคะอันนั้นขายมะม่วงในสวนคือลูกใหญ่มากจนคนตกใจว่าแบบโอ้ยทำไมมันใหญ่ขนาดนี้ลูกครับ
เออ อืม เหมือนมะม่วงสูบลมเลยลูก
บางทีเหมือนมะม่วงบางทีเขาจะอัดแก๊สอย่างเงี้ย
อืม อืม
เหมือน
อืม
บ่มแก๊ส
แบบบ่มแก๊สบ่มแก๊ส
บ่มให้มันสุกเร็วขึ้น
แล้วมันสีมันจะสวยแต่มันจะไม่อร่อย
อืม
มันจะไม่หอมมันจะหวานหวานหวานอย่างเงี้ยแล้วมันก็แบบว่า
อืม
มันจะหวานอย่าง
<chuckles> ชอบชอบว่ะ มันไม่ได้
เออๆๆ
เงี้ย
หวานหวานแต่มันหวาน
อ๋อมันจะไม่หอมอ่ะ
อา
มันจะไม่ธรรมชาติอย่างเงี้ยค่ะแต่อัน
อืม
อืมๆๆๆ
นี้คือที่หนูส่งให้ลูกค้าไปอย่างเงี้ยทุกคนก็แบบถูกใจแล้วสั่งเข้ามาอีกสั่งเข้ามาตลอด
อืม มีการ reorder มีการสั่งซ้ำ
เอาแสดงว่าของคุณภาพนี่คะ
สั่งซ้ำค่ะ
เออ
คุณพรีเซนเตอร์ดีด้วย
สั่งซ้ำ สั่งซ้ำแบบเป็น10
อืม
โล20 โลแบบส่งบริษัทอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ใช่